เพลงอะไร
เพลง โอ้ยอย่าหยิกดิ
เพลงอะไร
เธอที่รักครับ
โอเค อ่ะเพลงมันค่อนข้างชัด motivation คือ เอาให้ตรงฟันให้โชะ เร็วๆ
<laughs> เป็นอารมณ์แบบว่า เหมือน เข้ามาเข้าอ่ะ เหมือนไปเรียนที่เหนือที่ใหม่ๆอ่ะแล้วก็เหมือนว่าต้องไป เห็นผู้หญิงแล้วไปจีบเขาอ่ะ
อืม
อ่าไปจีบเขาอ่ะ
ชัดออก
ครับ
แค่นั้นแหละคือเพลงมันแบบจีบอะแหละมาจีบเขาเออ ได้ปะ motivation นี้
ก็คือชอบมากเออชอบมากอะไรประมาณนั้นแบบเป็นแบบน่ารักกุ๊กกิ๊ก
เออ เออมาจีบ
ไม่ไม่ซีเรียสนะไม่ซีเรียส
เออน่ารักมีกุ๊กกิ๊กอ่ะโอเค
ครับ
ทีนี้ครูถามคำถามหนึ่งไอ้ชูวับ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 มันคือเสียงอะไร เวลาร้องแล้วเราคิดอะไรอยู่นะเวลานั้น
ชวบ จีบครับก็ จะให้คิดแล้วก็ก็จีบครับจีบ
มันเป็นเสียงของอะไรประเด็นคือพอเวลามันเป็นประโยคที่มันไม่มีความหมายอ่ะ มันจะกลายเป็นแค่พูดไปแบบชูวับชูวับอ่ะ
เสียงอะไรนะฮะ เสียง เสียงอะไรอ่ะ
ลองเปรียบเทียบขึ้นมาหนึ่งเสียง ตัวอย่างนะอันนี้ครูยกตัวอย่างไม่ห้ามใช้อันนี้
เสียง
สมมติว่าถ้าไอชูวับชูวับอ่ะมันคือหัวใจที่แบบเวลาเห็นเขาแล้วแบบเต้นตึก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 อะไรอย่างงี้
แอ โอ้เสียวหมดอะครู
ไม่รู้ ก็ใช่ไงก็อันนี้ของฉันมันจะเสี่ยวแล้วจะยังไง
ผมผมกำลังจะตอบแล้วเมื่อกี้ไม่เอาแล้ว อันนี้
ตอบว่าอะไรตอบว่าอะไรไหนตอบมา
มัน <laughs> อย่ากดดัน
ต้องต้องพูดให้รู้เรื่องมากกว่านี้รู้เปล่า
อื
บางที motivation ไม่ได้ยากเลยแต่ว่าเวลาแค่สื่อสารเนี่ยงง
ม เป็น มันมันพูด พูดไม่ถูกอะมันเป็น เหมือนกับว่า
มันห้ามเป็นแค่
เหมือนเป็นแซวอะ
พอลอง อ่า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 
อ่าเหมือนแซวอะครับเหมือนแซวอะ เอาง่ายๆเหมือน ก็จะ
อ่าแซวนะแซวนะเพราะฉะนั้นแทนที่เวลาเจอเขาจะแบบอ้าวแซวคือพูดคำว่าชูวับแทน
อ่าแซวครับแซว ชัวบ ครับฮะ
อ่า โอเค โอเคอ่าโอเคงั้นหมายความว่าทุกครั้งที่ร้องประโยคที่ไม่มีความหมายอันนี้เราจะเห็นการแซวของเรา
ครับ
โอเค โอเคไหมครบหมดทุกคน ต้อง สุดท้ายแล้ว เลยไม่ได้ทำสิ่งที่อยากให้ทำจะทันไหมเห็นไหมเยอะนะ เยอะอยู่นะ
ของหนูแบบเดียวเองกูหนู
ขอบคุณครับ บางครั้งพูดเร็วจนฟังไม่รู้เรื่องบวกกับสำเนียงเลยทำให้บางครั้งฟังแล้วงง นั่นหมายความว่าสิ่งที่เป็นเสน่ห์ นั่นสำหรับเขานะสำหรับคนที่เขียนบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นเสน่ห์มันมันทำให้คนสับสนได้ ลองไปคิดดู พอตั้งใจมีสติจะดูดีกลายเป็นผู้ใหญ่หน้าไม่เกรงไอ้แก๊งหน้าเกรงมาอีกแล้ว
ไม่ใช่น่าเสียทรงกันเลย
ขี้บ่น
<laughs> รู้เลย
นอนเยอะไประหว่างวันเนี่ย แอบนิ่งบางทีก็แอบนิ่งอยู่ไม่ได้นะ ไม่ได้นะนี่คืออะไรไม่ใช่ งงอ่ะ
นิ่งๆอยู่ไม่ได้นะ
คือมันไม่ใช่การพูดบอกว่าเออ
บางทีก็แอบอยู่นิ่งไม่ได้นะ อ้าว
อ๋อหมายถึงว่า
มันนิ่งไม่ได้หรอ
เออช่างมันเถอะ
แบบว่าอยู่นิ่งๆไม่ได้อะค่ะ
เออเพราะฉะนั้นถ้าจะเขียนอันนี้คือเขารู้แล้วไงซึ่งไม่ดีซึ่งไม่ดี
เขียนเหรอ
เขาอธิบายขนาดนี้
ไม่เข้าใจ
ก็
เห็นปะ
คือความหมายมัน
สติไม่อยู่กับตัว
ก็คืออยู่ไม่นิ่งใช่ไหมโจ
เพี้ยน เอออยู่ไม่นิ่ง
เอออยู่ไม่นิ่ง เนี่ยวิธีการเขียนประโยคง่ายๆยังอธิบายไม่ได้เลยอีหนูเอ้ย
น่าเสียทรงแล้ว
มึนๆงงๆจำเนื้อเพลงไม่แม่นชอบหาที่นั่งสบายๆเกินไปทำให้หลับในห้องเรียนประจำ
เนี่ยเนี่ย
เออวันนี้ยังไม่หลับสักสักคลาสเลยนะ
วันนี้นอนเยอะ
เป็นคนตลกตั้งใจเรียน อันนี้ขัดแย้งกับคนอื่น
อืม
อ่า ชอบเสียงดังพูดด้วยไม่ค่อยพูดด้วยชอบยกคิ้วและชอบนอนดึก เรื่องแซวเล่นในคลาสดีขึ้นแล้วพยายามขี้เล่นเกินไปจนบางครั้งดูไม่ใช่ จริงใจดี วิธีอ่านฉันใช่ไหมดูเหมือนประชด เวลาร้องเพลงเหมือนปั้นหน้าไม่ธรรมชาติ
มันอะ
กวนดีมีเสน่ห์แต่ดูเหมือนขี้เกียจซ้อม